เป็น learning time นะ baby sit down
เย้
ก็เอ้ย
กอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอคายท้องนาขอคนถึงขังขอกำลังข้างฝาของูใจกล้าเธอสอนสายดีเธอสิ่งดีตังชอสางวิ่งหนีเธอเลโพทามจู
ซอโซ่ล่ามดี
หากใช้คู่กัน หญิงโฉกเราจะนางสวมพันจะประตักวนหันคนทางเข้ามาเรานางโมโทหน้าขาวทางโมเท่าโดนจ้องนอนเนนไม่มองเด็กต้องนิมนต์เต่าเต่าหลังตุง
ถอถุง
แบกขนให้คนกินหาจะพอเจ้าลอย
ทอทหาร
อดทน เราทงคุณนี่ยงยงยง
นอนหนู
ดอกไข่ ดอกปีไม้ทับผมปะปาตากุมตะคุกคุกคุก
ผอพึ่ง
บิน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 
ผอพึ่งอะไรเร็ว ผอพึ่ง
สารพา
ผอพึ่งทำรัง ฝอฝา
ฝาทนผ่าน
พอพาน
ยิงด้วยกันยิงด้วยกัน
ไม่ใช่
ยิงด้วยกัน
พอพานอะไร พอพานวางตั้ง
ยิงด้วยกันยิงด้วยกันยิงด้วยกันกันกัน
กอฟัน พอฟัน
จะอาจารย์พระจะเป่ากลางไปบอกพี่นะ
มอม้า
ครับผม
มอม้า
บ้า
คึกคัก
อยากเที่ยวใหญ่ เรือไปไปพายไปในน้ำ
ลอลิง
จิงโจ้
ลอลิง ลอลิง
กักกักกัก
ลอลิงไต่ลาว ตา
เงียบเหงาไม่พูดเลย
เงียบเหงาไม่พูด สอฤาษี
หนวดยาวไม่พูดเลย
และอันนี้แหละ อันนี้น้องบิวรู้จัก สอเสือ
เอาขนม
หอหีบ
ใจผู้
ลอจุฬา
ลูชูจูลู
ออ่าง
นู
ตัวสุดท้าย
นู
ฮอนก ฮูก
คูคูคู
ตา
เล
ตาเล็ก โอเค ตานกฮูก ตาโต
ลูกตาดู
เก่ง